คาถารักษาโรคเก่าที่เป็นแล้วและป้องกันโรคใหม่ คาถาคะ คะมิโตเยนะสัทธัมโม คมาปิโตสะเทวกัง คัจฉมาโนสิวังรัมมัง คะตะธัมมังนะมามิหัง คำแปลพระสัทธรรมอันพระพุทธเจ้าพระองค์ใดทรงบรรลุแล้ว ทรงยังมนุษย์กับทั้งเทวดาให้บรรลุด้วย ทรงบรรลุถึงพระนิพพานอันควรยินดี ข้าขอ นอบน้อมพระพุทธเจ้าผู้มีธรรม อันบรรลุแล้วพระองค์นั้น อานุภาพ ถ้าหมั่นภาวนา โรคภัยโรคา ไม่มา ยายีจะค่อยบรรเทา หากโรคเก่ามีมิช้ากายี สิ้นทุกสุขา